ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่เก้า ชื่อว่ารุ่นมหาลาภนะครับ ออกวัดธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ อยากให้มีบูชาเก็บไว้นะครับ พุทธคุณเด่นดีทุกเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเมตตามหานิยมครับ สมกับชื่อมหาลาภเลยนะครับ มหาลาภก็คือลาภอันใหญ่ลาภอันโตนะครับ ใครมีไว้ครอบครองอาคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดครับ ก็จะได้นะครับ สมคำที่ท่านบูชา ท่านนำไปเก็บไว้นะครับ เหรียญมหาลาภนะครับ สวยงามมาก อ่า เดี๋ยวผมจะให้ชมเหรียญนวโลหะ อ่า เนื้อนวะ มาดูเหรียญ มาดูเนื้อนวะ นะ เป็นไงครับ สวยมากครับ โอ้โห สวยสุดๆไปเลยนะครับ เหรียญนี้ อ่า อยากให้มีบูชาไว้นะครับ อ่า ศิลปะสวยมาก การแกะบล็อกแม่พิมพ์เรียบเนียนตึงนะครับ ดูครับ เหรียญนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ อ่า ของยุคนี้ คม อ่า ดูใกล้ๆครับ โอ้โห เอ่อ เหรียญนี้ อ่า มีตอกโค้ดนะครับ อ่า โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูเหรียญทองแดงต่อไป อ่า ดูครับ เหรียญทองแดงก็ยังสวยมากนะครับ อ่า ดูกันใกล้ๆชัดๆ โอ้โห เป็นไงครับ อ่า หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท รุ่นเก้ามหาลาภออกวัดธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ด รวยๆครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณมากครับ